วันนี้เดินจากบ้านกำลังจะไปซื้อของ ถามว่าทำไมไม่ใช้รถ น้ำมันมันแพง แล้วก็ ไปหลายที่ แต่ละที่มันใกล้ๆบ้านนะ ขี้เกียจจะ จอด <laughs> วันนี้เป็นวันจันทร์ ฝนตก ก็คน ก็จะ โดดเดี่ยวเดียวดายประมาณนี้ จะเดินไปตรงซอยนี้ข้างหน้านี้เดี๋ยวเราก็จะถึง ร้านเอเชียละ แท้ๆมีทุเรียนเต็มตู้จ้า อร่อยมาก ถามอย่างอื่นนะ จะกินทุเรียน จะไปเรียกทุเรียนก่อนนะ นี่คือเพิ่งเดินเข้าบ้านมาเมื่อกี้ ก็จะมี เจ้าสองถุงนี้นะที่ได้ แล้วก็ หนึ่งกระเป๋าตรงนี้นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะเลย ว่า 200 สวิสแฟรงค์ ที่จ่ายไป ฉันได้อะไรมาบ้าง ไปทั้งหมด 3 ร้านนะ อันนี้เอามาจากร้าน ของแบบคน น่าจะเป็นคนตุรกีหรือชาติใดชาติหนึ่งนี่แหละ โอเค ได้ไข่นะ อันนี้ร้านตุรกีนะ ทีละร้านก่อน แล้วฉันได้อะไรอีกจากตุรกีวะ อ้าว ฉันได้แค่นี้เหรอ ไม่ไม่ไม่ ฉันได้อันนี้ด้วย น้ำ กะทิชาวเกาะ ได้กุ้ง อันนี้คือเหมือนแบบซื้อเก็บตกนะ เพราะตอนแรกเดินไปร้านเอเชียมาก่อน พอไปร้านเอเชียแล้ว ลืมซื้อนั่นนี่นู่นก็มาแวะเก็บตกเอาตรงผ่านร้านตุรกี จริงๆก็ไม่ผ่านหรอก แต่ว่า เดินไป ก็ได้พริก นี่ก็ได้ น้ำใบเตยด้วยนะจ๊ะ ว่าจะมาทำข้าวเหนียวสังขยานะ แล้วก็ได้ผักอันนี้มาหนึ่งหัวจ้ะ อันนี้คือจากร้านตุรกีนะ หมดแล้ว ใสๆ กองเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้ว 40 กว่าแฟรงค์นะ จำไม่ได้เสร็จ นี่ 40 แล้วนะ ต่อไป มา ที่เดนเนอร์ก่อน เดนเนอร์ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่แหละ ทั่วไป ได้อะไรมาบ้าง ดู ขนม มันโอ้ย เวรแล้วต้องเป็นรอยแล้ว อ่ะ นม ลืมซื้อไง ยกมาเลยดีกว่า ขนมปัง ไอติม สายหวาน บีฟ 1 ชิ้น หมูแบบหั่นแล้ว แล้วก็ ไอติม แล้วกาแฟ แล้วก็นี่จ้ะ อันนี้ก็ ช็อปนี้ก็อีก 40 กว่านะ ก็ตก2ที่นี้ก็ถ้าจะตีให้กลมๆก็ 80 หรือจะปรับเป็น 90 เลยก็ได้ ที่เสียหายหนักสุดก็คือร้านเอเชียจ้ะ มาดูกัน เสียหายเรื่องอะไรหรือ ขนมนี่แหละจ้ะ โรตีสายไหม 6 แฟรงค์จ้ะ อยากกินล้วนๆ นี่ แล้วที่ขาดไม่ได้นี่ อ้อยมัน อ้อย มือเลอะเลย มันคือข้าวเหนียวมะม่วงนะ โอ้ยทำไมไม่เปิดไฟ มันคือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมูน นี่ พระเอกของเราวันนี้ ทุเรียนจ้า ทุเรียนจ้า แล้วก็ได้ผงพะโล้ ว่าจะทำเป็ดพะโล้นะ บะหมี่ เกี๊ยว ว่าจะทำเกี๊ยวด้วย แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งหนึ่ง อุ้ยหล่อนลูก ลูกชิ้นกุ้งหนึ่ง เต้าหู้ปลา เดี๋ยวเก็บไอติมก่อน มีอะไรอีก อันนี้เป็นลูกชิ้นลักบี้ ปลาเส้นจ้ะ อันนี้อร่อยมากเลย แล้วก็ลูกชิ้นปลากลมปกติอีกสองนะ อันนี้คือซื้อมาเก็บไว้ เพราะเวลาไม่ว่างไปซื้อของเนี่ย แล้วกลับมาจากที่ทำงานอยากกินอะไรก็จะได้ทำเลย ได้ผักบุ้ง จริงๆตั้งใจว่าจะทำหมูกระทะนะวันนี้ เดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้คุณเขาสั่งมาว่าให้ซื้อให้เขาด้วยเลย ก็เลยซื้อมาให้ต้องหนึ่งห่อนะ เกล็ดขนมปังจ้า เอาไว้ว่าจะมาทำทอดมันกุ้ง โกกิก็มาจ้ะ เส้นใหญ่จ้า อยากกินราดหน้าเพื่ออยากกินราดหน้า ชะอม อันนี้คืออยากกินไข่ทอดชะอม ตั้งใจอยากจะซื้อพริกแกงมา พริกแกงส้มมาด้วย แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะ เฮียไม่มี แล้วก็ถั่วงอกห่อแค่นี้ฝ่ามือ และสุดท้ายโหระพา ก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำอะไร แต่ซื้อมาไว้ก่อนนะ เมนูค่อยตามมาทีหลัง เนี่ยจากห้างตรงเนี้ยก็200เสียหายหนักสุดก็คือตรงร้านเอเชีย น้องทุเรียนนี่คือแบบ จุกๆ รอบแรก70เอาไปให้เฮียอีก20กว่าก็คือ90กว่าก็เกือบ100อะจ้ะ นี่ สนนราคาวันนี้ที่ซื้อมาก็เกือบ700นะ เอ้ยเกือบ 7,000 บาทนะ หรืออาจจะไม่เกือบก็ได้อาจจะถึง 7,000 ไปละ เดี๋ยวจะมา ในของใส่ตู้เย็นกัน ตู้เย็นจะได้ไม่โล่งนะ ไปก่อนแหละ หมดตังค์แล้วต้องไปหาข้าวกินก่อนละ